Eng คล้องจอง 3,500 คำ EP 61 Come on babe and และ แวะ drop pop ขอแต่งงาน สาร weave heap กองสิ่งของ thing ink หมึก ดึก late shade เงา ชนเผ่า tribal หญิงคือคนเสียเส้นนี่ละ write เขียนเวียนหัว dizzy ivy ไม้เลื้อย เหนื่อย tired alertness ความตื่นตัว หัว head thread เส้นด้าย แม่ม่าย widow snow หิมะ กระทะ pan ที่อยากอีก glass แก้ว แถว row sew เย็บ เล็บ <laughs> nail sale ลดราคาสีฟ้า blue tuna ปลาทูน่าหรูหรา <laughs> luxurious fierce ดุร้ายทำหาย lose yo yo food อาหารการบ้าน homework jerk คนงี่เง่า เศร้า gloomy rarely แทบจะไม่ผลักไส push สูตรเหมาะสมโคลนตม mud flood น้ำท่วมห้องส้วม washroom โอ้ย โย เราต้องต่อให้จบนะทุกคน เราต้องมีสติ Gray สีเทา เดา guess confession การสารภาพ ดาบ sword reward รางวัล ดวงจันทร์ moon sooner ในไม่ช้าว่ากล่าว scold holder ผู้ควบคุม จุ่ม soak <laughs> aerobic.